ขอถามหน่อย เวลาไปโรงพยาบาลรู้สึกยังไงกันบ้าง ทำไมต้องกรอกเอกสารเยอะขนาดนี้ นัดเก้าโมงได้ตรวจก็เที่ยงพอดี ทำไมต้องรอนานขนาดนี้ พยาบาลดุจัง แต่เอ๊ะ บางทีก็รู้สึกดี อบอุ่น สุขใจ ไม่รู้จะบอกใครดี เดี๋ยวนี้การบริการของโรงพยาบาลเขาดีจริงๆ พยาบาลใจดี ดูแลดีมากเลย คุณหมออธิบายเข้าใจง่ายสุดๆ บรรยากาศสะอาดน่าอยู่ เทคโนโลยีทันสมัยสุดๆ ระบบคิวจัดการดีไม่ต้องรอนาน เจ้าหน้าที่ทุกคนสุภาพมาก โรงพยาบาลนี้บริการดีเกินคาด อุ่นใจทุกครั้งที่มา หมอและพยาบาลเป็นกันเองมาก ความรู้สึกมากมาย มีสิ่งที่อยากบอกเยอะขนาดนี้ ถ้าให้ไล่บอกหรือเป็นคอมเมนต์ใน Facebook โรงพยาบาลจะเห็นไหมนะ อย่าให้เรื่องที่อยากบอก อยากเล่าของคุณหายไป มาร่วมแก้ไขพัฒนาคุณภาพสถานพยาบาล และส่งต่อกำลังใจให้โรงพยาบาลกันเถอะ โหลดเลยแอปพลิเคชันบอกคุณ พื้นที่ของคุณเพื่อสะท้อนเสียงเปลี่ยนแปลงบริการสุขภาพให้ดีขึ้น แถมโรงพยาบาลได้พัฒนาได้กำลังใจจากผู้ใช้บริการโดยตรง บอกคุณภาพ เรื่องที่อยากบอก อยากเล่า เฝ้าระวัง อยากให้กำลังใจ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก แค่ไม่กี่คลิก ด้วยบริการทางรัฐ เลือกบริการกลุ่มสุขภาพ และเลือกที่แอป บอกคุณ จากนั้นระบบจะนำคุณไปยังสถานพยาบาลที่ได้รับการรับรองคุณภาพที่อยู่ใกล้ที่สุด ให้ท่านเลือกใช้บริการสถานพยาบาล เมื่อใช้บริการแล้ว มีเรื่องอยากบอก อยากเล่า เข้าแอป บอกคุณ กด บอกเล่าคุณภาพสถานพยาบาล แล้วเลือก ประเภทความคิดเห็นที่ต้องการส่ง เรื่องที่อยากบอก แชร์ ประสบการณ์การรับบริการ เรื่องอยากเล่า แจ้งเหตุการณ์ที่อาจไม่ปลอดภัย เรื่องเฝ้าระวัง ช่วยกันเฝ้าดูสิ่งแวดล้อม เครื่องมือ อุปกรณ์ และสถานที่ เรื่องให้กำลังใจ ส่งต่อกำลังใจ คำชื่นชมของคุณ คือส่วนสำคัญที่จะแสดงคำขอบคุณถึงบุคลากรทางการแพทย์ มาร่วมกันค้นหาสถานพยาบาลคุณภาพที่อยู่ใกล้คุณ และคุณคือส่วนสำคัญในการบอกเล่าคุณภาพของสถานที่ที่เข้ารับบริการ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการยกระดับคุณภาพสถานพยาบาลได้อย่างยั่งยืน ผ่านแอปบอกคุณ สร้างและพัฒนาระบบบริการสุขภาพที่ดีให้กับประเทศไทย ดีบอก ชมเล่า บอกเรา ด้วยแอป บอกคุณ เพราะเสียงของคุณคือกุญแจสู่คุณภาพ สถานพยาบาลที่ดีกว่าในอนาคต